สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไป และท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ พบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณในการที่โอนสมทบมาเป็นค่าน้ำชากาแฟนะครับ เป็น กำลังจิตกำลังใจมิตรกจิตมิตรกใจต่อกันนะครับสำหรับทางช่อง นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน backup เบื้องหลังนะครับที่จะรังสรรค์ผลงานนะครับ ที่ใหม่นะครับ และมีสาระน่ารู้ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมนะครับ เพื่อ ประดับความรู้นะครับ รู้เท่าทันนะครับ สำหรับวันนี้มาในส่วนของ เบสิกในงานบริหารจัดการนะครับ ซึ่ง ส่วนที่ผู้ที่ทำหน้าที่นะครับในประจำ โครงการนะครับ ซึ่งการพัฒนาที่ดิน นะครับ เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ มีสองลักษณะนะครับ นั่นก็คือแนวราบที่เราเรียกว่าหมู่บ้านจัดสรร นะครับ กับแนวสูงนั่นก็คือคอนโดหรืออาคารชุดนะครับ อันนี้ในส่วนเบสิก นะครับ ในความเป็นผู้จัดการ นะครับ ในหมู่บ้านตำแหน่งนะครับของผู้จัดการจะถูกเรียกว่า ผู้จัดการหมู่บ้านจัดสรร ศัพท์ทางภาษาอังกฤษนั่นคือ Village Manager หรือ Housing Manager นะครับ ส่วนของคอนโดหรืออาคารนะครับ จะเรียกว่าผู้จัดการอาคาร หรือผู้จัดการอาคารสถานที่นะครับ ชื่อศัพท์ทางภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Building Manager นะครับ ส่วนนี้ ในเบสิกทั่วไปนะครับ งานของผู้จัดการนั่นก็คือการ บริหารจัดการ ไม่ใช่จัดการอย่างเดียวนะครับ คนที่เข้าใจผิดก็จะคิดว่าผู้จัดการมีหน้าที่ไปจัดการคนอื่น นะครับ แต่สิ่งที่ถูกต้องมันต้องคิดในแง่ของการบริหารนะครับ น้อยรายนะครับในฐานะผู้จัดการที่จะมีแนวความคิดในเชิงด้านบริหาร นะครับ ก็เป็นความโชคดีนะครับของผมเองในในช่วงหนึ่งช่วงแรกในการ เป็นผู้จัดการหมู่บ้านนะครับ ก็ได้รับ การสั่งสอนประสบการณ์นะครับจากทาง วี พี Property Management นะครับของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งในในขณะนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็น วี พี Property Management นะครับ ในช่างสมศักดิ์แจ้งในเมืองนะครับ <coughs> ซึ่ง ก็ได้สอดแทรกแนวคิดทฤษฎีนะครับที่จะไม่ได้สร้าง ผู้จัดการที่ เป็นคนที่คิดในแง่ของการจัดการอย่างเดียวนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว คิดของการแง่จัดการแล้ว ไม่ประสบ ผลสำเร็จหรือสำฤทธิ์ผลเท่าที่ควรนะครับ เป็นการจัดการ คนอื่นหรือทรัพยากรอื่นโดยที่ เรามองว่าเราเป็นจุดศูนย์กลาง นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำตัวเองให้ สร้างความเชื่อมั่นสร้าง trust นะครับ ไปนั่งอยู่ในใจของคนอื่นๆที่เราจะไปจัดการเขานะครับ นั่นก็เลยทำให้เกิดการบริหารจัดการที่มันล้มเหลว ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวนะครับ แต่ส่วนที่จะประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการจริงๆก็คือการใช้ในแง่ของการบริหาร การบริหารคืออะไร คือบริหารตัวเราด้วยนะครับ เราต้องไปนั่งอยู่ในใจของทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับ ที่เราไปทำหน้าที่ในการบริหารและจัดการ นะครับ จัดการคือไม่ใช่จัดการคนอื่น จัดการตัวเราด้วย เพื่อให้เราเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะครับ ในหลายๆที่นะครับ ก็จะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวผู้จัดการเนี่ย เขามีประสบการณ์ มากหรือน้อยขนาดไหนเก่งไม่เก่ง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้า ให้ผมฟันธงและตอบเนี่ย ก็ตอบได้ไม่ยากนะครับ ในส่วนของผู้จัดการนะครับถ้า มองในแง่หรือคำถามที่เราจะจะถามว่า บุคคลที่เราพึงประสงค์อยากให้เป็นผู้จัดการที่เราคาดหวังถึงประสบการณ์เขานะครับเบสิกพื้นฐานที่ผู้จัดการควรจะมีอย่างเช่น checklist นะครับ checklist มันคือมาตรฐานการทำงานของผู้จัดการ มันคือตัวที่มาตรวจสอบ คุณภาพ ต่างๆนะครับ เวลาผู้จัดการ หมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคารนะครับ ประจำหน่วยงานใดก็ตามนะครับ การที่จะประเมิน นะครับ หรือตรวจสอบคุณภาพของคู่สัญญาต่างๆ ของทุกฝ่ายในหน่วยงาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานรักษาความปลอดภัย งานรักษาความสะอาดนะครับ ของหมู่บ้าน งานกวาดถนน งานตัดแต่งต้นไม้ดูแลสวน และอีกจิปาถะ ในคอนโดก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมาในส่วนของงานของแม่บ้านทำความสะอาดนะครับ ภายในอาคาร นะครับ หมู่บ้านถ้าอาจจะมี option เพิ่มขึ้น อย่างเช่นการมีสโมสรคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำนะครับ ทุกอย่างนี้ล้วนต้องมี checklist ทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นโดย basic ของความเป็นผู้จัดการที่เรามอง หรือสันนิษฐานนะครับว่าเขา มีความรู้ basic พื้นพื้นฐานในเรื่องนี้หรือไม่นะครับ เราต้อง ตรวจสอบ checklist นะครับ สอบถามว่าเขามีความรู้มากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับ checklist นะครับ นะครับ เพราะว่า จากที่สะท้อนมานะครับ จากผู้ติดตามรับชมนะครับ ก็มีสอบถามกันมาว่า มี โปรไฟล์ที่ทางผู้จัดการนำเสนอมานะครับ บางคนประสบการณ์ ห้า ปี หก ปี สิบ ปีนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว basic พื้นฐานไม่มีเลย นะครับ แล้วเขาจะทำหน้าที่ในการคัดกรองอย่างไง นะครับ โดยเฉพาะฝ่าย เอช อาร์ นะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ การคัดกรอง ว่าบุคลากร ที่เราหมายมั่นปั้นมือ หรือเราจะฝากความหวังไว้ในส่วนของถ้าเป็นผู้ซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ หรือเจ้าของร่วมในส่วนของคอนโด เราคาดหวังกับผู้จัดการเนี้ย สิ่งที่เราจะดู process การทำงานเขาคือ checklist ครับนะครับ เพราะเขาตรวจสอบ ยังไง นะครับ เขาทำงานยังไงนะครับ จะบอกว่าการทำงานของรปภดูยังไง ว่าเราพอดีไม่ดีนะครับ งาน กวาดทำความสะอาด มันดียังไง มี process ไหม มี checklist ไหม ในการที่จะดูว่ามันดีหรือไม่ดี นะครับ ในกรณีที่มันมี คลับเฮาส์ สโมสรฟิตเนสสระว่ายน้ำ จะรู้ได้ไงว่า อาคาร คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำสโมสรมันดีหรือไม่ดี มี checklist ไหม มีไทม์ไลน์ไหม นะครับ อันนี้เป็น basic นะครับสำหรับ การเป็นผู้จัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคารนะครับ พื้นฐาน checklist นี้จะถูกสอนจริงๆนะครับ ก็จะถูกสอนจากทางบริษัท หรือฝ่ายการอบรมพัฒนาต่างๆนะครับ เพราะว่าตัว checklist จะเป็นเครื่องมือของการผ่อนแรงการทำงานของผู้จัดการ นะครับ และเป็นข้อมูลพื้นฐานในการประเมินนะครับว่า ในส่วนงานนี้นะครับ มันมี คุณภาพหรือไม่ ปัจจัยที่ทำให้ไม่ได้มีคุณภาพนั้นเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เกิดขึ้นจากคนไหม เกิดขึ้นจากกระบวนการ หรือขั้นตอน ต่างๆนะครับ มันเป็นหลักการของ Input ใส่อะไรเข้าไป Process กระบวนการเป็นอย่างไร และ Output ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเราอยากให้มันเกิดอะไร นะครับ หลายๆคนก็มองว่าเราอยากให้ output มันออกมาดีมีคุณภาพ นะครับ แต่เราไม่มีกระบวนการในการสอบทานย้อนกลับมา ว่ากว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาดีเนี่ย process มันใช่ไหม กระบวนการมันถูกต้องไหม แล้วทวนย้อนกลับไปอีก input ไม่ว่าจะเป็นคนอุปกรณ์ หรือทรัพยากรต่างๆที่เราใส่เข้าไป มันใช่ไหม คนได้เรื่องไหม เรา trust เขาได้ไหม มีวิธีการตรวจสอบยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นเบสิก พื้นฐานนะครับที่ผู้จัดการต้องรู้นะครับ ถ้าตอบในส่วนนี้ไม่ได้ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ แม้ว่าจะมีโปรไฟล์ห้าปีถึงสิบปี ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ในเบสิกจากที่ ผมได้รับการสั่งสอนมานะครับ ถ้าไปตาม process ที่ถูกต้อง นะครับ การเป็นผู้จัดการจะเป็นไม่เกินสามปีนะครับ แล้วจะต้อง up level นะครับ นั่นหมายถึงว่ามีความเชี่ยวชาญในช่วงสามปีนั้นนะครับ คุณรู้จัก checklist คุณบริหารจัดการได้จนสุด สุดและ ไม่สามารถที่จะพัฒนาเกินไปกว่าขอบของความเป็นผู้จัดการและ เพราะมันเต็ม steam และความรู้แน่นนะครับ สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง นะครับ มันจะต้องมีการ up skill หรือผลัก นะมีการ drive จากบริษัท หรือคนรอบข้างในการ drive ขึ้นให้ขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นผู้จัดการโซน ผู้จัดการ area นะครับ ซึ่งจะมีภาระความรับผิดชอบที่สูงกว่า ทางผู้จัดการประจำหมู่บ้านหรือคอนโดนะครับ <coughs> อันเนี้ย จะทำให้ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ คนกำลังคิดกันว่าเอ๊ะมีประสบการณ์ การเป็นผู้จัดการมาแล้ว ห้าปีสิบปี ท้ายที่สุด อาจจะ เป็นการสร้างภาพ หรือไม่มีความสามารถในเชิงประจักษ์จริงก็ได้ นะครับ อย่างเช่นเราได้สอบทานลงไปไหมว่าในรอบสิบปีเนี้ย เปลี่ยนบริษัททุกปีเลย หรือเปล่า นะครับ มันก็ต้องเป็นจุดที่วิเคราะห์ว่าเอ้าทำไมเขาต้องเปลี่ยนบริษัททุกปีเลย บริษัทไม่ดีเหรอ หรือตัวเขาไม่ดี นะครับแล้วมันมันเป็นปัจจัยที่เราจะต้องมาขบคิดกัน นะครับ ถ้า เบสิกพื้นฐานนะครับ ถ้าตัวตนผู้จัดการเนี่ยเขาดีจริง มีประสิทธิภาพจริง นะครับ ย่อมเป็นไปได้ยากที่เขาจะเปลี่ยนบริษัท หรือเปลี่ยนหน่วยงานบ่อยๆนะครับ ดังนั้นก็เป็นจุดแง่คิดหนึ่งนะครับที่เป็นการจุดประกายสำหรับหลายๆท่าน นะครับที่หนึ่งติดตามรับชมนะครับมีความสงสัยใคร่รู้หรืออยากจะเข้ามาสัมผัส งานด้านการบริหารจัดการอยากเป็น ผู้จัดการหมู่บ้านผู้จัดการคอนโด นะครับรวมถึงผู้ที่อยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาที่จะต้องมาเจอ คนที่จะต้องเข้ามาสัมภาษณ์ เข้ามา present นะครับหรือคนที่จะต้องเข้ามาเลือกเข้ามาประจำหน่วยงาน เราจะเลือกจาก basic skill ยังไงความรู้พื้นฐานที่เขาควรมีเป็นอย่างไร นะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับเนื่องจากมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับมันต้องอ่า ไม่สามารถที่จะบอกประสบการณ์ที่ผ่านมา สิบยี่สิบปีมา scope ในเวลาสิบวันนาทีได้นะครับมันมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ซึ่งความรู้ต่างๆนะครับของผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับบรรดาครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางท่าน อาจารย์สมศักดิ์แจ้งในเมืองนะครับอดีต วี พี Property Management นะครับบริษัทปรึกษา Real Estate จำกัดมหาชน นะครับท่านก็ยังอยู่ในวงการนะครับอาจจะเป็นที่ปรึกษาของบริษัท Developer รายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่นะครับที่เป็นผู้จัดการนะครับรุ่นพี่ก่อนหน้าผม นะครับบรรดาพี่ๆที่เป็นเจ้าของบริษัทเป็น เอ็ม ดี ต่างๆบรรดาน้องๆนะครับในตำแหน่งผู้จัดการที่ผมเคยสัมผัสงานด้วย นะครับบรรดาคู่สัญญาต่างๆที่ผมก็จะไม่เคยดูถูกคู่สัญญาใดเลยนะครับก็จะเรียกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับมันจะทำให้ เกิด ทัศนคติในเชิงบวกนะครับผมจะไม่ใช้ลักษณะของการไป ใช้เชิงอำนาจหรือไปข่มหรือไปเบ่ง นะครับเพราะว่ามันในมุมมองผมผมมองว่าไร้สาระ นะครับตราบใดที่เรายังไม่มีคุณวิเศษหรือความสามารถ เราใช้เพียงแค่ตำแหน่งหรือหัวโขนมาเบ่งใส่คนอื่น มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญญาชนจะพึงกระทำ นะครับมันหมายถึงว่าเรา ยังไม่ได้รับการยอมรับจริงๆแต่เราอาศัยตำแหน่งที่เรามานะครับเพื่อไปอยู่บนหัวคนอื่น นะครับโดยที่เรายังไม่มีความรู้ความสามารถอันนี้ มันก็เป็นอาจจะเป็นที่ขบขัน หรือที่เป็นที่ตลกนะครับหากคนรอบข้างได้มองเราเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ นะครับก็ ขออนุญาตแลกเปลี่ยนไว้นะครับ แล้วก็เพื่อคลายความคิดถึงกัน นะครับก็สุดท้ายนี้ M Property หัวใจสีชมพู และ M Property ในช่องทาง YouTube Facebook Page TikTok นะครับในส่วนของแพลตฟอร์มในอนาคตเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเวลาในการไปเพิ่มเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ อย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้มีอุปการะคุณในการที่จะสมทบนะครับมาเป็นค่าน้ำชากาแฟ ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ติดตามสาระใหม่ๆอยู่เสมอขอบคุณท่านที่รับชมและเผยแพร่ต่อนะครับเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ สมควรแก่เวลานะครับก็ทางผมเอ็ม กัณฑโชค นิราศภัยและช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูก็ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ ในโอกาสอันสมควร สวัสดีครับ